ตอนที่สาม ใต้ร่มคันนั้น มีแค่เรา วันพุธ ฝนตกตั้งแต่ตอนบ่าย ฟ้าครึ้มจนฉันต้องเปิดไฟนอนอ่านชีตเรียนในห้อง กิจกรรมรับน้องวันนี้ยกเลิกเพราะพายุเข้า ฝนตกไม่แรงมาก แต่ตกนานจนเริ่มเย็นเฉียบ ฉันนั่งมองสายฝนที่ไหลย้อยลงตามขอบหน้าต่าง ใจเผลอคิดถึงใครบางคนที่ไม่ได้ส่งข้อความในกลุ่มมาตั้งแต่เมื่อคืน พี่อิงจะสบายดีไหมนะ ฉันรู้ดีว่าความรู้สึกนี้มันแปลก รู้จักกันแค่ไม่กี่วัน แต่พอไม่ได้เห็นหน้า ไม่ได้ยินเสียง ก็รู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่างไป ช่วงเย็นฉันตั้งใจจะไปซื้อของที่เซเว่นข้างมหาลัย ใส่เสื้อกันฝนแบบคลุมทั้งตัว เดินฝ่าสายฝนบางๆออกไป ตอนนั้นเองที่ฝนดันตกหนักลงอีกครั้ง แย่แล้ว ฉันพึมพำขณะยืนหลบฝนใต้ชายคาร้านข้างตึกเรียน ลมแรงจนเสื้อกันฝนปลิวไปด้านข้าง ฉันเริ่มหนาว ทั้งเปียก ทั้งเหนื่อย ทั้งหิว ตอนนั้นเองที่ได้ยินเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา พร้อมเสียงคุ้นเคยที่ทำให้ใจฉันหยุดเต้นไปชั่วครู่ มะนาว ทำไมอยู่ตรงนี้คะ พี่อิง ฉันเงยหน้าขึ้น พี่อิงยืนอยู่ตรงหน้า ใส่เสื้อคลุมกันฝนยาวถึงเข่า ร่มในมือเธอสีเทาอ่อน เรียบง่ายเหมือนตัวเธอเอง ฝนตกหนัก ฉันเลย ไม่กล้าข้ามไปค่ะ ฉันตอบเสียงสั่นๆ ทั้งเพราะหนาว และเพราะใจเต้นเร็วเหลือเกิน พี่อิงยื่นมือมาให้ฉัน มากับพี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ไปส่ง แต่พี่ไม่ได้ลำบากเหรอคะ มีน้องรหัสเปียกอยู่คนเดียวแบบนี้ พี่จะปล่อยได้เหรอ ภายใต้ร่มคันนั้น เราสองคนเดินเคียงข้างกัน แขนของเราชนกันเบาๆทุกครั้งที่ก้าว เสียงฝนตกกลายเป็นแค่ฉากหลัง หัวใจฉันเงียบเกินไป เงียบจนได้ยินเสียงตัวเองบอกว่า เรากำลังตกหลุมรักจริงๆแล้วนะ ถึงหน้าหอ พี่อิงยื่นถุงพลาสติกเล็กๆให้ ขนมปังกับนมถั่วเหลือง พี่ซื้อมาเผื่อเราไม่ได้กินข้าว พี่รู้ได้ยังไงคะ ก็มะนาวดูเหมือนจะลืมดูแลตัวเองเวลาฝนตกนะคะ ฉันรับของมากำเสื้อกันฝนไว้แน่น อยากพูดอะไรสักอย่าง แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง เพราะมันมีมากกว่าขอบคุณ และมากกว่าดีใจที่พี่อยู่ตรงนี้ พี่อิงคะ ฉันเรียกเสียงเบา คะ พี่อิงเงยหน้าขึ้นสบตา หนูดีใจนะคะ ที่ได้เป็นน้องรหัสของพี่ พี่ก็ดีใจเหมือนกันค่ะ ที่มะนาวเป็นน้องพี่ หลังจากพี่อิงเดินกลับ ฉันยืนอยู่หน้าหอพักสักพัก มองร่มสีเทาที่ค่อยๆห่างออกไป ใจฉันเบาและอุ่น ราวกับไม่ได้เปียกฝนเลยแม้แต่นิดเดียว และในวินาทีนั้น ฉันรู้แล้วว่าความรู้สึกในใจ มันไม่ใช่แค่ชอบแบบคนรู้จัก แต่มันคือ ฉันอยากอยู่ข้างเธอในวันที่ฝนตก และวันที่แดดออก ไม่ว่าจะในฐานะไหนก็ตาม ตอนที่ห้า กลิ่นแป้งในห้องกับความลับที่ยังไม่กล้าบอก เช้าวันเสาร์ อากาศดีผิดปกติ ฟ้าโปร่ง ลมเบาๆพัดเข้ามาในหน้าต่างห้อง ฉันนั่งไถมือถือเพลินๆอยู่ในหอ จนกระทั่งเห็นข้อความของพี่อิง มะนาว วันนี้ว่างไหมคะ พี่จะลองทำคุกกี้สูตรใหม่ สนใจมาช่วยชิมไหม ฉันเผลอยิ้มกว้าง จนฝนที่นอนอยู่เตียงข้างๆต้องหรี่ตามามอง ใครไลน์มา หน้าแกแดงขนาดนั้น พี่อิง โอ๊ย ไปเลย ไปให้ใจเต้นไป ไปเลย พี่อิงอยู่คอนโดแถว บี ที เอส ไม่ไกลจากมหาลัย ห้องของเธอเรียบสะอาดและมีมูดคล้ายตัวเธอ โทนอบอุ่น เฟอร์นิเจอร์ไม้ และกลิ่นหอมจางๆของวานิลา เธอสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาว กางเกงขาสั้น และผ้ากันเปื้อนลายแมว ฉันแทบไม่ได้ยินว่าเธอพูดอะไรในตอนเปิดประตู เพราะมัวแต่มองเธอ จนลืมหายใจ มะนาวลองช่วยพี่ตีแป้งนะคะ เอาให้เนียนแบบในรูปนี้เลย พี่อิงส่งมือถือให้ดูภาพคุกกี้ชิ้นเล็กๆ สวยมากจนเหมือนหลุดจากหนังสือทำขนม มือของเราชนกันเบาๆ ขณะส่งชามแป้ง ฉันไม่กล้าขยับแรงกลัวใจจะหลุดออกมาให้เธอเห็น พี่อิงชอบทำขนมเหรอคะ อืม ชอบค่ะ มันเป็นช่วงเดียวที่รู้สึกว่าโลกช้าลง ทำไมเหรอคะ เวลาเรียนยาโลกมันซับซ้อนนะคะ แต่ตอนทำขนม มันเรียบง่ายดี ถ้าใส่ใจผลลัพธ์ก็มักจะออกมาดี ฉันฟังแล้วเงียบไปครู่หนึ่ง ไม่ใช่เพราะไม่เข้าใจ แต่เพราะคำว่า ถ้าใส่ใจผลลัพธ์ก็มักจะออกมาดี มันทำให้ฉันเผลอหวังว่าถ้าฉันใส่ใจพี่ขนาดนี้ พี่จะรู้สึกอะไรบ้างไหม ตอนปั้นแป้งเราสองคนนั่งข้างกัน มือของเราสัมผัสกันบ่อยขึ้น พี่อิงจับมือนำฉันปั้นให้กลมสวยพอดีคำ มือเธอเย็นนิดๆแต่นุ่มมากและจับแน่นพอให้ใจสั่น แบบนี้โอเคไหมคะ ดีเลยค่ะ เธอยิ้ม พี่ไม่ได้ชมนาเรื่องทำขนมเลยนะ ไม่เป็นไรค่ะ แค่ได้อยู่ตรงนี้ หนูก็พอแล้ว ฉันพูดเบาๆ โดยไม่กล้าสบตาเธอ แต่พี่อิงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเสียงอ่อนกว่าเดิม พี่ก็ชอบเวลามีเราอยู่ตรงนี้เหมือนกันค่ะ หัวใจฉันเต้นดังจนแทบไม่ได้ยินเสียงอะไรอีก ตอนอบเสร็จกลิ่นคุกกี้อบอวลทั่วห้องเรานั่งกินกันเงียบๆบนโซฟา ระยะห่างไม่ถึงสองฝ่ามือ แต่ฉันกลับรู้สึกว่าโลกทั้งใบมันหยุดนิ่งตรงนี้ ขนมวันนี้อบด้วยมือ แต่รสชาติหวานเพราะหัวใจค่ะ ฉันคิดเล่นๆในใจแต่ไม่กล้าพูดออกไป ก่อนกลับพี่อิงเดินมาส่งที่หน้าลิฟต์ วันนี้สนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่มา หนูก็ต่างหากค่ะ ขอบคุณที่ชวนหนูนะคะ ฉันยิ้ม มือแนบข้างลำตัว อยากขยับไปแตะมือเธออีกครั้ง แต่สุดท้ายก็ทำได้แค่ก้มหน้านิดๆ แล้ว เสียงพี่อิงเบาลง ครั้งหน้าถ้าพี่ชวนอีกเราจะมาไหมคะ ฉันเงยหน้าขึ้นสบตาเธอ เธอกำลังยิ้มบางๆ แบบที่ทำให้ใจฉันลอยไปทั้งบันไดคอนโด ถ้าเป็นพี่อิงไม่ว่าทำอะไรหนูก็จะมาเสมอค่ะ ในลิฟต์ระหว่างทางลง ฉันเผลอยิ้มอยู่คนเดียว มือกุมอกไว้แน่น เพราะหัวใจวันนี้ มันไม่ใช่แค่เต้นแรง แต่มันเหมือนละลายไปแล้ว